สวัสดีครับ ผมพงศกรสุตตันตยวลีครับ จากบริษัท Orange Interactive ครับ ผมจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ คณะวิทยาศาสตร์กรรมศาสตร์คอมพิวเตอร์นะครับ ส่วนปโทก็จบคณะบริหารจากนิด้านะครับ เอกการตลาด สำหรับประสบการณ์การทำงานก็คือก็ทำเกม Three Kingdom Hero นะครับ แล้วก็เกมบน mobile มากว่า ห้า ปีนะครับ แล้วว่าปัจจุบันนี้ก็เป็นผู้บริหารของบริษัท แล้วก็รวมทั้งเป็นโค้ชในเรื่องของการทำเรื่องบริหารซอฟต์แวร์นะครับ โดยเฉพาะ process ที่เป็น Agile Scrum นะครับสำหรับภาพรวมของคอร์สทั้งหมด สี่ ตอนที่เราจะเรียนรู้กันนะครับ ก็จะมีในเรื่องของตั้งแต่เริ่มต้นในการ แนะนำนะครับว่า Software Development ในสมัยใหม่ รวมทั้งตัวที่เป็น Agile Process เนี่ยเราจะมีวิธีการในการพัฒนาอย่างไรนะครับ ในส่วนของตอนที่ สอง เราก็จะลงรายละเอียดมากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ process ของมันเลยนะฮะว่าขั้นตอนที่ หนึ่ง สอง สาม เราต้องมี action อะไรเกิดขึ้นในโปรเจกต์เราบ้าง ส่วนตอนที่สามนะครับจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์นะครับที่เราจะใช้กันในการบริหารซอฟต์แวร์ของเรา และในส่วนตอนสุดท้ายจะเป็นเรื่องของการสรุปแล้วก็เทคนิครวมทั้งปัญหาที่เจอในการบริหารโปรเจกต์นะครับ ก็จะเจาะลึกกันทั้ง สี่ ตอนเลยนะครับ ยังไงก็ติดตามนะครับ รับชมกันทั้ง สี่ ตอนได้ครับ ก็สำหรับตอนที่หนึ่งนะครับ เราก็จะมาเข้าสู่บทเรียนที่จะมาแนะนำนะครับ ภาพรวมก่อนนะครับว่าในการบริหารโปรเจกต์ทั่วไปนะครับ มันเป็นยังไงบ้างนะฮะ แล้วก็เราก็จะถึงจะเข้ามาในสู่ของรายละเอียดนะฮะว่าทำไมเราถึงจะใช้ Scrum ในการบริหารโปรเจกต์นะครับ ก็ ขั้นแรกนะครับจะเป็นเรื่องของ Project Management นะครับทำไมเราถึงจะต้องมีการบริหาร โครงการหรือว่าบริหารโปรเจกต์เกิดขึ้น เหตุผลที่เราต้องบริหารเพราะว่าเราต้องบริหารสองตัวครับ เราต้องบริหารเวลาแล้วก็บริหารเงินทุนที่เกิดขึ้นในการทำโปรเจกต์เพราะว่าถ้าเกิดเวลาและเงินทุนหมด นั่นก็หมายถึงว่าโปรเจกต์เราก็ไม่สามารถดำเนินการต่อได้ ประเด็นคือเราจะทำอย่างไรครับ ที่จะทำให้เวลาและเงินทุนเนี่ยมันพอเพียงที่จะ ทำให้โปรเจกต์เนี่ยประสบความสำเร็จ แล้วก็สามารถที่จะส่งมอบผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าหรืออะไรก็ตามที่เรากำลังพัฒนาอยู่ในโครงการเนี่ยได้ตามเป้าหมายที่เราวางไว้นะครับ สิ่งที่เราบริหารเราบริหารอะไรบ้าง ข้อแรกครับเราบริหารเวลาแน่นอนอยู่แล้ว ข้อสองเราจะบริหารเงินทุน ข้อสามเราบริหารคน สามเงื่อนไขเนี่ยคือเป็นเงื่อนไขที่จะทำให้โปรเจกต์เนี่ยล้มเหลวหรือประสบความสำเร็จก็ได้ นั้นเราจึงต้องมีวิธีการที่จะควบคุมปัจจัยทั้งสามตัวเนี่ยครับให้สามารถดำเนินต่อเนื่องนะครับไปสู่เป้าหมายได้นะครับ ต่อมาก็คือ ในแง่ของเกมล่ะ เพราะตอนนี้เรากำลังคุยกันถึงเรื่องของการบริหารเกมถูกไหมครับงั้นในแง่ของเกมเนี่ยเราจะบริหารอะไรบ้าง มันแตกต่างไงกับการบริหารโปรเจกต์อื่น เช่นซอฟต์แวร์ที่ไม่ใช่เกม อย่างกรณีที่เป็นเกมนี่ผมจะแนะนำว่า เกมจะเป็นโปรเจกต์ที่มีความซับซ้อนมากกว่าโปรเจกต์อื่น ตรงที่ว่าเกมจะมีเรื่องของความสนุก มี feeling เข้ามาเกี่ยว ดังนั้นเนี่ยในในหลาย ๆ จุดเนี่ยเกมจะต้องการ feedback จากลูกค้า หรือ feedback จากทีมงาน หรือใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับซอฟต์แวร์ว่า มันทำงานหนึ่งมันทำงานถูกต้องนะครับ แต่มันจะต้องเล่นสนุกด้วย ดังนั้นเนี่ยมันมีอะไรมากกว่า ซอฟต์แวร์อย่างอื่นนะครับที่จะต้องเข้ามาใช้ในการบริหารโปรเจกต์ ต่อมานะครับข้อที่ สี่ ก็คือเรื่องของการประเมินงาน เราจะประเมินงานได้ยังไงครับว่างานเนี่ยมันใหญ่เล็ก หรือว่าจำเป็นที่จะต้องตี scope งานนะขนาดของงานอย่างไร ตรงนี้คืออีกจุดหนึ่งนะฮะที่จะทำให้เราคำนวณเวลาที่จะใช้ในโปรเจกต์ได้อย่างถูกต้อง ต่อมาครับก็คือเรื่องการประเมินต้นทุนเวลาคนเครื่องมือนะครับ การทำเกมหนึ่งเกมจำเป็นจะต้องคำนวณถึงเรื่องของเทคโนโลยีที่ต้องใช้คนที่ต้องใช้ โดยเฉพาะ เกมเนี่ยจะพึ่งพาเรื่องของ art นะครับเรื่องของการวาดรูปในเกมเนี่ยฮะ art แต่ละคนก็วาดรูปไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันมีเงื่อนไขมีความซับซ้อนเกิดขึ้น เราจึงปฏิเสธไม่ได้ที่จะต้องมี Project Management เข้ามาหรือการบริหารโปรเจกต์เข้ามาร่วมนะครับในการบริหารโครงการ หัวข้อต่อมาก็คือเรื่องของการบริหารความเสี่ยงของโครงการ ทุกโครงการนะครับ ทุกโครงการมีความเสี่ยงเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลย แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเนี่ยเราจะทำอย่างไรครับหนึ่งก็คือเราสามารถบริหารความเสี่ยงเนี่ยด้วยวิธีการกระจายความเสี่ยงได้ไหม สองคือเราลดความเสี่ยงได้ไหม ไม่ว่าจะกระจายความเสี่ยงหรือลดความเสี่ยง เราก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับ แต่เราสามารถทำให้มันมีเป็นความเสี่ยงอย่างสมเหตุสมผลได้หรือเปล่า นี่ก็จะอยู่ในกรรมวิธีในการบริหารโครงการ นะครับ ในสไลด์ต่อมานี่นะฮะจะเป็นรูปแบบของการบริหารโปรเจกต์ที่เรียกว่า Waterfall Model สำหรับคนที่เคยผ่านในเรื่องของ course training หรือว่าการเรียนในเรื่องของ Software Development นะครับ Waterfall Model นี้จะถูกแนะนำอยู่ในหลาย ๆ หลักสูตรนะครับ ซึ่ง Waterfall Model เนี่ยรูปแบบของมันก็คือหนึ่งนะฮะเราก็จะมีการเอา ความต้องการของลูกค้านะครับ ว่าลูกค้าต้องการอะไรต้องการเกมอะไรต่อมานะครับ แล้วก็เอาความต้องการนั้นเนี่ยมาแปลงว่าจะต้องใช้อะไรบ้าง มีโครงสร้างของซอฟต์แวร์อย่างไร ต่อมาจะเป็นเรื่องของการออกแบบแล้วออกแบบว่าอะไรจะต้องอยู่ตรงไหน database ต้องอยู่ตรงไหน ต้องมีส่วนติดต่อยังไง มีส่วนติดต่อลูกค้า ส่วนติดต่อผู้ใช้อย่างไรนะครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของการโค้ดนะฮะแล้วก็พอเราได้ดีไซน์แล้วเราก็เริ่มโค้ดถูกไหมฮะพอเราเริ่มโค้ดเนี่ย ตรงนี้จะกินเวลาค่อนข้างเยอะนะครับพอๆกับตอนเอา requirement เหมือนกัน ลงมาถึงโค้ดแล้วก็ส่งไปให้ test testing นะฮะว่าสิ่งที่โค้ดมานะ มันตรงกับความต้องการของลูกค้า แล้วก็ส่งไปสู่สู่ขั้นตอนก็คือ maintenance maintenance ก็คือให้ลูกค้าใช้งาน ทดลองดูว่าเป็นยังไง อะไรดีอะไรเสียเราก็ แก้ไขในจุดนั้น นะครับ แล้วก็ปิดโปรเจกต์ไปทุกอย่าง happy แต่ว่าข่าวร้ายนิดหนึ่งครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยหลายๆคน ก็จะคิดคิดอยู่ในใจนะ ว่ามันไม่จบถูกไหม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พอเรา ส่งไป maintenance คือส่งให้ลูกค้าแล้วเนี่ย ลูกค้าจะตีงานกลับมา อาจจะบอกว่าส่วนนั้นส่วนนี้เนี่ยไม่ได้ตรงตามมาตรฐานที่ต้องการนะครับ ก็ต้องมาทำไมครับ มาดีไซน์ใหม่โค้ดใหม่ test ใหม่แล้วก็ส่งให้ลูกค้าดูอีก พอส่งให้ลูกค้าดูอีก ลูกค้าก็ไม่ happy ก็ตีงานใหม่อีกกลับมามันจะวนนะฮะทีนี้มันจะเกิด ผมขอเรียกว่าหลุมนรกนะฮะก็จะเกิดความปวดหัวและขั้นตอนนี้เนี่ยทำยังไงถึงจะออกจากไอ้วงจรตรงนี้ได้นะครับ Waterfall Model ไม่เหมาะสำหรับการทำซอฟต์แวร์ที่ มีความซับซ้อน มีเงื่อนไขหลาย ๆ อย่าง มีรายละเอียดปลีกย่อย ที่ต้องการ feedback ในการแก้ไขเร็ว ๆ นะครับ ผมจึงแนะนำว่า Waterfall Model เนี่ยเป็นโมเดลที่ วันแรกที่รับงานจากลูกค้า จนกระทั่งถึงวันที่ส่งงานให้ลูกค้าเนี่ยมันกินเวลามากเกินไป เช่น กินเวลา หก เดือน กินเวลา หนึ่ง ปี แล้วลูกค้ามาเห็นงาน บางครั้งมันไม่ไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้แล้วนะฮะดังนั้นวันนี้มันจึงเกิดรูปแบบในการพัฒนาซอฟต์แวร์ใหม่ๆ เกิดขึ้น นอกจากโมเดลแบบนี้นะครับ สิ่งที่เป็นปัญหาว่าทำไม การ พัฒนาซอฟต์แวร์ในรูปแบบ ยกตัวอย่างคือ Waterfall Model เนี่ยนะฮะมีปัญหาคือเรื่องของการสื่อสารนั่นเอง เพราะว่ามันมีการส่งมอบงานเป็นทอดๆอย่างที่เห็น สิ่งที่เป็นทอดๆเนี่ยตั้งแต่เอา requirement จากลูกค้า ตั้งแต่ตอน coding ตอน testing อย่างเงี้ยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่า silo silo คือเหมือนเป็นผนังกั้นห้องอะครับ คือพอฉันได้งานมา ห้องนี้ฉันทำงานเต็มที่แล้วนะ แล้วก็โยนมาให้อีกห้องหนึ่งไอ้ระหว่างการโยนไปเนี่ยครับ มันเกิดข้อมูลที่หายไป เรียกว่า data loss หรือ detail loss หรืออะไรก็ตามนะครับ มัน loss ออกไป กว่าจะไปถึงโค้ด ข้อมูลที่เป็น requirement ของลูกค้าจริงๆเนี่ยมันอาจจะเหลือน้อยมาก จนทำให้ผิดความหมาย ผิดความต้องการ เป็นสาเหตุว่าทำไมพอ testing แล้วส่งมอบให้ลูกค้า ลูกค้าตีงานกลับ ดังนั้นเราจะทำยังไงที่ให้การสื่อสารเนี่ยมันตรงกันทุกๆจังหวะ นะครับ นี่ก็จะเป็นประเด็นที่เราจะต้องพูดคุยกัน ใน สื่อการสอนคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอให้ติดตามทุกๆตอนด้วยนะครับ ที่ผมจะยกตัวอย่างว่าการพัฒนาซอฟต์แวร์นี่มันเหมือนอะไร อย่างที่เห็นว่า โอเค เราไม่สามารถพัฒนาซอฟต์แวร์รวดเดียวจนจบถูกไหมครับ แล้วได้ซอฟต์แวร์ที่มีคุณภาพแล้วส่งงานให้ลูกค้าได้ อย่างที่บอกหลายๆคนก็คงจะเคยได้รับประสบการณ์เหล่านี้มานะครับ ผมจะยกตัวอย่างเรื่องฝูงนก นะครับ การพัฒนาซอฟต์แวร์ผมว่าเหมือนฝูงนกเลย เหมือนฝูงนกที่บินอพยพจากที่หนึ่งไปที่หนึ่ง คิดดูนะฮะนกเนี่ยบินจาก รัสเซียนะ บินมาประเทศไทยหรือบินไปอินโดเนี่ยเป็นระยะทางที่ไกลมากนะ ดูเหมือนจะเป็นโปรเจกต์ที่ซับซ้อนมากเลยจริงไหม เพราะว่านกเนี่ย เวลาบินไปเนี่ยไหนจะสภาพอากาศแปรปรวน อุณหภูมิเปลี่ยน นกในฝูงก็มีเจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนกันนะ ก็เหมือนเราเลยขาดลาอย่างเงี้ยครับระหว่างการดำเนินโปรเจกต์เจอพายุหรือเปล่า เจอฝนฟ้าคะนองไหมมีสิ่งที่ต้องปรับเปลี่ยนระหว่างการเดินทางตลอดเวลา แต่นกเนี่ยบินเนี่ย มันไม่ได้ใช้การวางแผนแบบที่เรากำลังทำอยู่ในปัจจุบันจริงไหมครับ มันไม่ได้ตี Gantt chart ออกมาว่าจะทำกี่วันกี่เดือน จะบินไปจากนี่นี่นี่จนถึงตอนจบเนี่ยก็ปิดงานตรงนี้ได้ มันไม่ได้ทำอย่างนั้น มันไม่ได้เปิด Microsoft Project แล้วก็พลอตงานออกมาเป็นตอนตอนเป็น หนึ่ง สอง สาม task แล้วก็บินไปตามนั้น แล้วประสบความสำเร็จมันไม่ใช่ สิ่งที่นกทำเนี่ยน่าสนใจมาก นกนี่จะบินในรูปแบบของเป็นเหมือนลูกลูกศรก็คือจะมีนกตัวแรกเนี่ยนำอยู่ข้างหน้า แล้วก็มีนกตัวหลังเนี่ย ตามเป็นขบวน นะครับ ไอ้ขบวนแบบนี้เนี่ยมันมีความสำคัญ เพราะว่าตัวแรกที่ขึ้นไปเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นตลอดนะ มันเป็นตัวที่ขึ้นไปรับลม กันลมกันฝนให้หัวขบวนข้อแรกข้อสองคือการบินอย่างเงี้ยทำให้ อากาศเนี่ยส่งให้ทีมเนี่ยบินไปได้ด้วยความคล่องตัวและประหยัดพลังงานขึ้นนะครับเมื่อนกตัวแรกเหนื่อยหรือเจ็บป่วยนะครับนกตัวแรกที่อยู่บนหัวเนี่ย จะบินกลับมากลับไปอยู่ข้างหลัง และไอ้นกตัวข้างหลังเนี่ยก็บินมานำและนกจะค่อยๆบินทีละ step และสังเกตการบินของตัวเองว่าวันนี้บินได้เท่าไหร่ยังไง แล้วก็ปรับเปลี่ยนการบิน พอวันพรุ่งนี้ก็บินอีกด้วยวิธีที่ดีขึ้นด้วยวิธีที่ปรับปรุงมา จนกระทั่งมันสามารถที่จะบินระยะทางไกลๆ และประสบความสำเร็จได้ทุกฝูง จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเกิดเราสามารถบริหารซอฟต์แวร์ แล้วเป็นเหมือนฝูงนกบินอย่างนี้ได้นะครับดังนั้น concept ของ Scrum concept ของการบริหารซอฟต์แวร์ที่ผมจะพูดทั้งหมดภาพรวมทั้งหมดเนี่ย เราจะทำให้ทีมงานของเราเป็นเหมือนนกอย่างนี้ครับ และบริหารจัดการกันเองได้ด้วย มีสามารถที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำได้ทุกคนเลยนะครับ ทีนี้จะกล่าวเข้ามาสู่ของ Agile หน่อยนะครับ จะเกตว่าผมจะพูด Agile มั่ง Scrum มั่ง Agile มั่งหลายๆคนอาจจะเริ่มเกิดความสับสนว่าเออมันคืออะไรกันแน่ Agile นี่เป็นเสมือนเป็นเป็นเสมือนกับ เป็นแนวคิดหลักนะครับ ส่วน Scrum เนี่ยเป็นเหมือนสิ่งที่เรานำแนวคิดหลักของ Agile เนี่ยมาพัฒนาให้เกิดคุณค่านะครับตามที่ Agile ต้องการนะครับ ซึ่งประวัตินี่ก็คือว่าปี สองพันหนึ่ง นะครับคศ สองพันหนึ่ง เนี่ยมี ผู้เชี่ยวชาญนะครับเขา มาประชุมกันที่เมืองยูทาห์ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเขาก็ตกลงร่วมลงนามกันนะครับ เราเรียก ข้อลงนามนั้นว่า Agile Manifesto นะครับ เป็นคุณค่าหลัก สี่ ประการที่ โปรเจกต์การบริหารโปรเจกต์หรือการบริหารซอฟต์แวร์สมัยใหม่ มีความมุ่งหวังที่จะ ทำให้การส่งมอบงานให้ลูกค้าเป็นแบบนั้น รวมถึงการพัฒนาโปรเจกต์มีอะไรบ้าง Agile Manifesto Agile Manifesto ข้อแรกนะครับ บอกว่าคนและการปฏิสัมพันธ์กันเนี่ย จะต้องมากกว่าขั้นตอนหรือเครื่องมือ หมายความว่าการสื่อสารกันในทีมนะครับ เราจะใช้การสื่อสารกันด้วยการพูดคุย เป็นหลัก ส่วนอีเมลนะครับแชทอุปกรณ์ต่างๆที่เป็นอุปกรณ์นะครับเราเราเสมือนว่ามันไม่มีชีวิตชีวาไม่มีความรู้สึกเราไม่ชอบเราชอบอะไรที่มันคุยกันตรงๆมีปฏิสัมพันธ์ตรงๆเพราะว่าเราจะได้เห็นนะครับว่า งานที่เราบอกให้เขาทำหรือการสื่อสารของเราเนี่ยมันส่งไปถึง ผู้รับฟังหรือเปล่าถ้ามันไม่ถึงเราจะได้รู้ว่ามันไม่ถึงถ้าถึงเราก็จะได้สบายใจว่ามันถึงแล้วนะครับดังนั้นเครื่องมือหรือการสื่อสารเนี่ยมันทำมันทำให้เราไม่เห็น feeling เพราะว่า คนหรือคนคนหรือทีมงานที่อยู่เนี่ยมันประกอบด้วยอารมณ์ความรู้สึกด้วยนะ ดังนั้นเราพยายามทำงานกันแบบเข้าใกล้ความเป็นมนุษย์มากขึ้นไม่ได้เป็นหุ่นยนต์นะครับดังนั้น manifesto ข้อแรกก็จะพูดอย่างนี้ไว้ ข้อสองคือ เราจะส่งมอบซอฟต์แวร์ที่ใช้งานได้จริงมากกว่าเอกสารที่ครบถ้วนสมบูรณ์หมายความว่าอะไรครับ หลายๆทีมใช้เวลาห้าเดือนหกเดือนในการสร้างเอกสารเพื่อจะอธิบายว่าโปรเจกต์หรือโครงการนั้นเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง ผมคิดว่ามันเป็นเวลาที่ นานจนเกินไปทำให้ มีความรู้สึกว่าเราไม่ได้เริ่มงานสักที และสิ่งที่ต้องการจากโปรเจกต์จริงเราไม่ได้ต้องการเอกสารที่สมบูรณ์ถูกไหมครับลูกค้าไม่ได้ต้องการเอกสารลูกค้าต้องการซอฟต์แวร์ต้องการเกมที่สามารถเล่นได้นั่นคือเป้าหมาย ดังนั้นในสัปดาห์แรกหรือในเดือนแรก การทำงานแบบ Agile หรือ Scrum เนี่ยเราจะทำให้ สร้างซอฟต์แวร์ได้เลยตั้งแต่วันแรกและเราจะลดเรื่องการสื่อสารที่เป็นเอกสารแต่มันไปแก้ไขเรื่องด้วยการสื่อสารไปแล้วถูกไหมครับ ต่อมาก็คือทำงานร่วมมือกับลูกค้ามากกว่าต่อรองให้เป็นไปตามสัญญาเรามองว่าลูกค้าของเราเนี่ยเป็นทีมทีมเป็นทีมที่อยู่ ในทีมพัฒนาซอฟต์แวร์ ไม่ได้เป็นฝ่ายตรงข้ามที่คอยมา brief งานกันคอยมาสู้กันเราไม่ได้มองงั้นนะครับในเมื่อพอลูกค้าเนี่ยเขาเป็นทีมเราพอเรามองเราเปลี่ยนมุมมองแล้วเนี่ย ก็จะเกิดความช่วยเหลือกัน ระหว่างตัวทีมงานแล้วก็ลูกค้าลูกค้าก็จะเข้าใจว่าปัญหาที่เกิดขึ้นที่บอกว่าทำไม่ได้เนี่ยมันเกิดจากอะไรปรับเปลี่ยนได้ไหมหรือจะ มีทิศทางในการพัฒนาโปรเจกต์อย่างไรเพราะอย่างที่แจ้งให้ทราบนะครับว่าการพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนเหมือนฝูงนกที่บินดังนั้นเนี่ยมันต้องปรับเปลี่ยนต้องเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา นั้นก็จึงเป็น manifesto ข้อสุดท้ายคือข้อสี่คือ เราตอบรับการเปลี่ยนแปลงมากกว่าเป็นไปตามแผนที่วางไว้เพราะบางครั้งแผนที่วางไว้เนี่ยมันล้าสมัย เราวางแผนไว้เดือนนี้เดือนหน้าเนี่ยตลาดอาจจะเปลี่ยนความต้องการก็ได้ถูกไหมครับ อย่างที่เห็นชัดๆอย่างเช่น ไฮไฟ สมมติว่าเรายังทำเกมบน ไฮไฟ อยู่วันดีคืนดีมี Facebook เข้ามา คนแห่ไป Facebook หมดแล้วแต่เรายังจะทำเกมบน ไฮไฟ อีกเนี่ยโดยที่ไม่เปลี่ยนแผนเลยเนี่ยคงไม่ได้ ดังนั้นเนี่ย Agile เนี่ยตอบรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นคุยกันได้ นะครับเพื่อให้ คุณค่าของผลิตภัณฑ์เราเนี่ยยังคงคุณค่านั้นอยู่เสมอ นะครับนี่ก็คือ Agile Manifesto หรือคำแถลงอุดมการณ์แห่ง Agile นะครับ อ่ะ ดังนั้นเนี่ย ทั้งหมดทั้งปวงนะครับมันก็จะเข้าสู่ วิธีการหรือแนวคิดที่เรียกว่าการพัฒนาโปรเจกต์แบบ incremental นะครับคือการค่อยๆสร้าง สิ่งบางสิ่งออกมานะฮะเหมือนในสไลด์เนี่ยนะครับ จะเป็นสิ่งเล็กๆครั้งแรกเนี่ยเราทำเนี่ยเราไม่ได้หวังว่ามันจะต้องเป็นก้อนโอ้ก้อนใหญ่ทีเดียวเลย เราจะทำอะไรเล็กๆครับระบบล็อกอินสักสักอันหนึ่งที่มันกดได้ครับมันอยู่ใน มันอยู่ในเป้าหมายของเราเช่นเราต้องการทำเกมบนมือถือใช่ไหม ไอ้ระบบล็อกอินเนี่ยก็ควรจะกดได้บนมือถือแล้วดูว่ากดแล้วเป็นยังไงมันรู้สึกดีไหมกดได้ไหมมีอะไรต้องเพิ่มเติมไหม พอเราอยากเราทำไอ้ไอ้ก้อนเล็กๆนี้ได้เนี่ยเราเรียกว่ามันเสร็จแล้วนี่คือซอฟต์แวร์ที่เสร็จแล้วอันหนึ่งของเรานะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาตรงเนี้ยไปให้กับ ลูกค้าหรือคนที่จะใช้ซอฟต์แวร์ดูว่ามันมันใช่หรือเปล่าเอาแค่เนี้ยให้ดูก่อนว่าใช่ไหมถ้าใช่ เราก็ทำต่อถ้าไม่ใช่ ก็คุยกันว่าทำไมถึงไม่ใช่ นี่คือวิธีการบริหารซอฟต์แวร์แบบค่อยๆเพิ่มมันทีละนิดทีละนิดไม่ได้เป็นแบบ waterfall ที่แนะนำเมื่อกี้ว่ามาเป็นก้อนใหญ่แล้วบอกว่าไม่ใช่รื้อก็รื้อลำบากเฮ้ยขอเป็นก้อนเล็กๆก่อนหลังจากนั้นเนี่ย ตัวซอฟต์แวร์เรามันจะโตขึ้น โตขึ้นโตขึ้น ทุกๆครั้งที่มันโตขึ้นเนี่ยอย่าลืมนะฮะตัวถอยเนี่ยนี่คือใช่แล้วนะ ไม่แก้แล้วถูกไหมครับแล้วมันก็โตขึ้นโตขึ้นอีกข้อดีคือระหว่างที่มันโตขึ้นเนี่ย ตัวของผู้ออกแบบซอฟต์แวร์หรือลูกค้าหรือใครก็ตามที่เป็นคนที่ว่าจ้างนะครับ เขาบางครั้งเขาจะเห็นไอเดียระหว่างระหว่างการที่จะทำซอฟต์แวร์ไปเรื่อยๆเนี่ยทำให้เขาปรับทิศทางเนี่ยให้ถูกต้องมากขึ้น บางครั้งสิ่งที่เขาบอกว่าเขาต้องการจะมีในโปรเจกต์เนี่ย เขาจะตัดออกก็ได้เขาจะรู้สึกว่ามันไม่สมควรต้องมีแล้วมันเปลืองเงินเปลืองเวลาก็ตัดออก สิ่งที่ควรจะต้องมี ก็จะเกิดไอเดียขึ้นระหว่างที่เรากำลังสร้างซอฟต์แวร์ให้มันเสร็จไปทีละก้อนทีละก้อนครอบคลุมไปอย่างเงี้ยจนสุดท้ายก้อนใหญ่ของเราที่เป็นซอฟต์แวร์ที่เราต้องการเนี่ยมันก็จะเป็นซอฟต์แวร์ที่ ได้ใช้จริงๆถูกต้องจริงๆฮะนั่นคือเป้าหมายของการพัฒนาซอฟต์แวร์ตามที่จะแนะนำทั้งหมดนะครับ ต่อมาเรื่องของการบริหารความเสี่ยงของโครงการ ภาพซ้ายเนี่ยจะเป็น เอ่อเป็นการบริหารความเสี่ยงแบบคล้ายๆโปรเจกต์ที่เป็นพวก waterfall คือ ทำครั้งเดียวจ่ายเงินครั้งเดียวตุ้ม ดังนั้นการบริหารความเสี่ยงหรือ risk ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นสามเหลี่ยมที่มีพื้นที่ข้างล่างค่อนข้างใหญ่ เวลาเราบริหารความเสี่ยงก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันจะมองภาพรวมได้ยากนะครับวิธีการบริหารความเสี่ยงที่ดีก็คือซอยมันให้เล็กๆตามภาพขวาเนี่ยนะครับ ตัวภาพขวาเนี่ย เราซอยมันก็คือทุกๆระยะเวลาหนึ่งของ Scrum นะครับเราจะส่งให้ ลูกค้าเราดู พอเราได้ feedback ตรงนั้นแหละเราบริหารความเสี่ยงเอาว่า เราจะไปต่อไหมหรือเราจะหยุดโครงการ หรือยังไงหรือเราจะเพิ่มมันหรือเราจะลด ดังนั้นไอ้มันจะกลายเป็นขั้นบันไดแทน จะเห็นว่ามีความเสี่ยงที่ไม่จำเป็นหายไปเยอะมากพื้นที่ใต้กราฟหายไปเยอะมาก นะครับงั้นการบริหารความเสี่ยง concept มันจะถูกเปลี่ยนให้เป็นแบบนี้นะครับในการบริหารซอฟต์แวร์แบบ Scrum นะครับ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายที่จะพูดในตอนนี้นะครับก็คือเรื่องของสามเหลี่ยมคุณภาพนะครับ เราถือเงื่อนไขสามอย่างหนึ่งเวลาสองเงินสาม ตัว scope งานหรือคุณภาพของงาน นะครับสามเงื่อนไขเนี่ยจะเป็นจุดในการตัดสินใจทุกครั้งเวลาทำโปรเจกต์ แน่นอนครับเราไม่สามารถทำ โปรเจกต์โดยที่ต้องการคุณภาพที่ดีที่สุดแต่เงินเราไม่พอ หรือ เราทำโปรเจกต์ด้วยเวลาที่ไม่จำกัด นะครับมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยมันจึงเกิดรูปแบบในการทำโปรเจกต์เงื่อนไขในการทำโปรเจกต์เกิดขึ้นในหลายๆแบบตามที่โชว์ในภาพนี่จะเป็นสามเหลี่ยมคุณภาพหลายๆแบบ นะครับ ผมยกตัวอย่างแบบ B เลย แบบ B เนี่ยเป็นแบบที่เรา ไม่ค่อยอยากได้ถูกไหมเพราะอะไรเงินก็น้อยแต่ทำไมครับขนาดของงานเยอะ นะครับคุณภาพก็ต้องการเนี่ยเราไม่เราไม่อยากได้เพราะมันไม่ครอบคลุมมันเป็นไปได้ยากนะครับ แบบ A เนี่ยสมเหตุสมผลคือทุกอย่างกำลังสมดุลถูกไหมครับทีนี้สมมุตินะสมมุตินะครับถ้าเกิดผู้เรียนเนี่ยนะครับเข้าไปแล้วเกิดไปรับโปรเจกต์แบบ B จริงๆเนี่ย เราต้องเกิดการต่อรองเนี่ยเราสามารถลดคุณภาพลงได้นะ แต่สเกลเนี่ยเอาเท่าเดิมได้มันจะกลายเป็นรูป เอ หนึ่ง เพราะทำไมครับเพราะเราต้องลดคุณภาพลงให้มันเป็นเป็นไปตาม cost ที่สมจริง นะครับแต่ขนาดของงานยังเท่าเดิมได้ไงเช่น ขนาดของงานบอกว่าต้องการทำปุ่มสักสองร้อยปุ่มแต่คุณภาพอ่ะเราเราไม่สามารถทำให้มัน สวยๆได้ทั้งสองร้อยปุ่มเนี่ยเราต่อรองได้ไหม ลดลงมาหน่อยแต่ยังสองร้อยปุ่มเหมือนเดิมนะลักษณะนี้คือการบริหารสามเหลี่ยมคุณภาพที่จะเกิดขึ้นนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือตอนที่หนึ่งนะครับของการบริหารซอฟต์แวร์นะครับก็จะเป็นภาพรวม ในเรื่องของการบริหารความสำคัญในการบริหาร concept ในการบริหารซอฟต์แวร์นะครับได้ขอฝากตอนนี้เอาไว้นะครับแล้วก็เราจะมีอีกสามตอนนะครับที่จะบรรยายต่อไปจะเป็นเรื่องของ Scrum เข้าไปในเรื่องของ Scrum เข้าไปในเรื่องของการบริหารคนบริหารทีมนะครับก็ติดตามกันในตอนต่อไปได้ครับ สวัสดีครับ